We can live forever.
หญิงลี อย่าล่วงเลย
เอาไอ้กายไอ้กายมา
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ยใคร
เฮ้ยพี่พี่กายมาตอนไหนวะเนี่ย กาย
สาม
แตกสี่ไอ้สัตว์ ไหนแม่งบอกว่า
ข้างบน
โอ้ด้วยเป็นคนเลยนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
เฮ้ยตายแล้ว สี่ตัวเลย
ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกตัว ลงน้ำมือเลย
แตกสอง
เฮ้ยเอาแม็กไม่พี่หน่อยดิ
แม็ก โอ้พี่กลางผมมีอยู่เก้านัด
แตกสามไอ้สัตว์แตกสามแล้ว
โอ้แม่งขา
แตกแตก
ยิงมัน ยิงมัน มันเดินถอยหลังมันเดินถอยหลัง
แตกแตกโอ้โห
เอส พี มาก็น่า
แตกแตกแตก แตกแตกไอ้สัตว์ไอ้นนท์ละแป้งไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์ตาย
ยิงบนเขาไอ้เหี้ย
ตายเลยว่ายาย่า
ไอ้ณเดชน์ระวังณเดชน์เอสพีตัว
โอ้ยเหี้ย มันง่ายเลยนะ
แตกแตกแตกไอ้ยาแตก
เฮ้ยมึงดูกูเกิดดิ
แตกไอ้สัตว์ณเดชน์แตก
มันไหนไก่
ทะลุพุ่มไปโดนสองนัดอ่ะ แตกไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยทำไม
แตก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 ไม่ได้แตก
เออนี่แหละนี่แหละไป อ้าวมันยิงใส่ใคร ไม่ได้ยิง
แดงหนึ่งมันเก็บเหรียญ
แตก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 
ครับขอบคุณครับพี่มีข้างหลังสวยมากอีกมากกำลัง
มันมีประมาณสองตัว
ไป สามไป
มี วี เอส ผมอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
แตกแตกแตก
มีมีมีสองตัวนะพี่ตะกี้มันรูดกันอยู่นะ ดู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 ดีๆก่อนนะพี่กาย ระวังโดน
นั่นไงฟ้าไอ้แบบ แตกไอ้เหี้ยเกือบโดนลูดตายโอ้ แตกสองตัว
พี่กายป่าพีดีมีเอสพีว่ะ ป่าพีดีเนี่ยเนี่ยมามามาอยู่ตรงบ้างผมเนี่ยพี่
ของลีนะพี่
พี่แค้นนะ
แตกแตกแตกต้นไม้แตกอีกนึง
ของลีต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ